ช่วง Guide Soundtrack สนับสนุนโดย Skyline Studio Enjoy the show with us ช่วง Guide Soundtrack วันนี้ขอเกาะกระแสหนังรางวัลออสการ์ที่เพิ่งจะผ่านพ้นมาหมาดๆกันหน่อยนะครับ ซึ่งวันนี้เราหยิบ สาม จาก ห้า ในสาขาดนตรีประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมมาให้คุณได้ฟังกันครับ เรื่องแรกไปกันที่ภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง The Adventure of Tintin The Secret of the Unicorn ผลงานของพ่อมดแห่งฮอลลีวูด สตีเวน สปีลเบิร์ก และจอห์น วิลเลียม โปรดิวเซอร์คู่บุญซึ่งทำงานสกอร์หนังมาด้วยกันตลอด ดนตรีประกอบหนังตินตินต้องยอมรับว่าทั้งหมดบรรจบลงได้อย่างลงตัวกับงานสกอร์ที่ยังคงต้องยกนิ้วโป้งให้กับวิลเลียมเนื่องจากความสามารถในการใช้ศักยภาพทั้งเครื่องเป่าและเครื่องสายได้อย่างถูกที่ถูกเวลา ด้วยจังหวะที่ไม่หยุดนิ่งแถมยังสลับเปลี่ยนอารมณ์ไปมาได้เหมือนกับการนั่งรถไฟเหาะตีลังกาแม้ว่าวิลเลียมจะมีอายุถึง เจ็ดสิบเก้า ปีแล้วก็ตามแต่งานสกอร์ของเขาก็ยังคงเต็มเปี่ยมไปด้วยความอ่อนเยาว์และความสนุกสนานโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียบเรียงเครื่องเป่าที่โบยบินไปในอากาศเหมือนอยู่ในเทพนิยายและใช้วงเครื่องสายเป็นเสมือน percussion ซึ่งทั้งหมดมีส่วนคล้ายงานสกอร์หนังที่เขาเคยฝากไว้กับภาพยนตร์ปลุกใจวัยรุ่นเรื่อง Hooks ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เลยไม่น้อย ฮิวโก้ผลงานจากผู้กำกับมาร์ติน สกอร์เซซี ฮาวเวิร์ด ชอว์รับหน้าที่เป็น compose score หนังเรื่องฮิวโก้โดยก่อนหน้าทั้งคู่เคยทำงานร่วมกันมาก่อนในหนังเรื่อง The Gangs of New York ซึ่งชอว์โชว์ฝีมือการแต่งทำนองสไตล์ดนตรีไอริสเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมแต่สำหรับฮิวโก้แล้วทิศทางการทำสกอร์หนังที่แตกต่างออกไปจากคราวก่อนมากเพราะนี่คือหนังแนวดราม่าผจญภัยสำหรับทุกคนในครอบครัวส่งผลให้ต้องปรับเปลี่ยนทิศทางการประพันธ์สกอร์หนังให้เข้ากับผู้ฟังที่กว้างขึ้นซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับผลงานโดยรวมของเขาส่วนมากจะเป็นสกอร์ที่ค่อนข้างซีเรียสและจริงจังเหมาะสำหรับผู้ใหญ่มากกว่าแต่ Howard Shore ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะซาวด์แทร็กของฮิวโก้เต็มไปด้วยสีสันความสนุกสนานตัวโน้ตทุกตัวจะพาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังไปสู่จินตนาการได้อย่างอยู่หมัดซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบสไตล์ของการทำเพลงแล้วค่อนข้างจะใกล้เคียงกับทำนองสกอร์ของ Danny Elfman ซึ่งมักจะทำงานให้กับทิมเบอร์ตันเพียงแต่ชอว์จะลดทำนองในความมืดมนลงและใส่สีสันของดนตรีที่ฟังแล้วเพลิดเพลินให้มากขึ้นซาวด์แทร็กของฮิวโก้มีจุดเด่นตรงเสียงออร์แกนล่องลอยที่บรรเลงคลอไปกับเหตุการณ์ต่างๆในหนังรวมถึงเสียงดนตรีจากกลุ่มเครื่องสายที่เป็นทำนองดนตรียุคบาโรกและคลาสสิกผสมผสานกันอยู่อย่างกลมกลืน War Horse จากผู้กำกับสตีเวน สปีลเบิร์ก จอห์นวิลเลียมโปสเตอร์คู่มือ ส่งผลงานสกอร์หนังเข้าชิงออสการ์ถึง สอง เรื่อง ทั้ง The Adventure of Tintin และ War Horse ทั้งยังคงไว้ซึ่งความเป็นจอห์นวิลเลียมทุกระเบียบนิ้ว โดยเฉพาะเรื่องท่วงทำนอง เมโลดี้ และฮาร์โมนีต่างๆ ซึ่งฟังเพียงไม่กี่โน้ตก็สามารถตอบได้ว่านี่เป็นผลงานของใคร ข้อสังเกตปรากฏอยู่อย่างชัดเจนในสกอร์หนังของวิลเลียมที่ทำให้กับสปีลเบิร์กอยู่ตรงที่ความยิ่งใหญ่ไปจนถึงการทำสกอร์ที่ฟังไปจนจบแล้วจับอารมณ์ร่วมกับความรู้สึกเรียกได้ว่าเป็นการบิ้วคนดูได้อย่างสมบูรณ์แบบทั้งภาพและเสียงเลยทีเดียว ซาวด์แทร็กของ War Horse เต็มเปี่ยมไปด้วยความนุ่มนวลและเสียงของเครื่องเป่า รวมถึงเครื่องสายที่ผสมผสานกันอย่างน่าฟัง เมโลดี้ที่งดงามท่ามกลางกลิ่นอายของการสู้รบในสงคราม นี่ถือว่าเป็นงานถนัดของวิลเลียม แต่ข้อเสียก็คือมันฟังดูธรรมดา หากเปรียบเทียบกับงานสกอร์หนังสงครามเรื่องอื่นๆของเขา ช่วง Guide Soundtrack สนับสนุนโดย Skyline Studio Enjoy the show with us.